สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น วันพีชเลย เป็นเกมที่แบบ หลายๆคนเล่นกันอยู่เนาะ เป็น One Piece Bounty Rush โอเคยอมรับครับลุยเลยดีกว่า อะไรอะปรับสมดุลของเกม อ่ะเอาเลยอยากปรับอะไรก็ปรับ ไหนมีอะไรให้รับมั่ง รับทั้งหมดพอ ลุยลุย เล่นภาษาไทยด้วยเนาะค่อนข้างดี ดาวน์โหลด1กิก โอ้โหกิกกว่า โอ้โห โหลดนานจัดจะได้เล่นเมื่อไหร่เนี่ย หมัดราชา โอ้โห โบนัสชนะต่อเนื่อง เราโหลดเสร็จก่อนแล้วกัน โอเคครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วไง พร้อมเล่นแล้วครับ ไหนดูซิว่ามีสาวๆตัวไหนให้ผมเล่นบ้าง โอ้โหเราโหลดนานมาก โหลดนานเลย ทำไมมันโหลดนานจังครับ เอ๊ะ โหลดนานมากเลยเนี่ย โอ้มาแล้ว เฮ้ยทำไมมันโหลดนานจังเลยเกมค้างไหมเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ เกมเป็นอะไร ผมแล้วเบื่อจริงเกมแบบเนี้ย จะใช้เน็ตขนาดไหนวะเนี่ยเล่นทีนึง เล่นไม่ได้เลย มาดูกันว่า วันนี้จะได้เล่นไหมโอ้ยได้เล่นแล้ว คุณภาพสูงเลยครับ ครับเป็นแบบอลังการงานสร้าง เอาแล้ว มังกี้ดีลูฟี่ นี่ขนาดขั้นสูงแล้วเหรอ โอเชียนอ๋อมังกี้ดีครับ เหมือนให้เราอ๋อเรามาเลยอุ้ยมาถึงสู้เลยไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็เป็นเกมที่เราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะเป็น สุดยอดอนิเมะชื่อดัง ถึงความ battle เลยเหรอเอ้ยไม่เอาลองเล่นก่อน เราพอไม่ต้องเล่น เราสอนก่อนก็ได้เราจะได้รู้เนาะ โอเคอันนี้ปุ่มเดินไป เกมก็ไม่มีอะไรยากเนาะคือเหมือนแบบ เรามายึดชินพื้นที่สมบัติยึดธง โอเค ยึดธงได้แล้ว โอเค อ๋อแล้วก็ไปชิงธงให้ได้มากเยอะสุดโอเคไม่ยาก ไปลุยเลย เหมือนเป็นเกมยึดฐานนะเนาะไม่ยากหรอก แล้วก็ลมต่อครับจากการศัตรูได้ด้วยได้ คุณปู่ถึงเวลาผมต้องจัดการแล้วนี่ เฮ้ยโอเค ตัวนี้นี่คืออะไรอ๋ออันนี้เป็น skill อันนั้นไว้หลบโอเค ปึ๊บลบนี่ เอ้ยโอ้โหต่อยทีกระตุกเลย โอ้โหเอาโอ้โห นี่ใช้ท่าใช้ท่าใช้ท่าไม่ตาย เรียบร้อยชนะ โอเคไม่ยากไม่ยาก มาชิงสมบัติกันได้เลยชิง เรียบร้อยยึดได้แล้วครับ เรานี่เก่งเอาเรื่องเลย เดี๋ยวถ้าไม่ เฮ้ยอย่าไปกดใช้ถ้าไม่ตายเอ้ยเอา ไปไหนอะยัง สนุกอยู่เลย อ้าว อะไรให้เราเล่นแป๊บเดียวเอง หรือว่าจะให้เรามาสุ่มก่อนปะเพราะตัวละครเราแบบ อ่อนเกิน เอาล่ะคราวนี้ไปเล่นแบบ4ต่อ4ได้เลยมาเหอะ โอ้โหมาแล้ว มาโอ้โหนี่เล่นกับเพื่อนได้เลย แข่งกับตันเรือเหรออ้าวมีช็อก แต่จริงผม เรื่องนี้ผมไม่ค่อยได้ดูนะ วันพีซ ถ้าพูดตามตรงแต่ผมรู้จักหลายๆตัวละครนะ คือผมก็พอดูมากแต่ที่จริงที่ผมไม่ได้ดูจนจบใช่ป่ะเพราะว่า ตอนเด็กๆคือแบบอ้าวผ่านแล้ว ตอนเด็กๆชีวิตน่าสงสาร ไม่ค่อยได้ดูการ์ตูน ทีวีมันไม่มีการ์ตูนมันเปิดดูไม่ได้เข้าใจปะ ถ้าไม่ตาย หมัดยานยืด บาทาไร้เงา ปุ้ง เรียบร้อย ต่อย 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 โอ้โห โคตรนัว โคตรนัว เฮ้ย เฮ้ย เป็นน้ำแข็งใส ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ๋อ นี่ อ้าว ได้2ทีแล้ว ได้2ทีแล้วนะ โอ้โห โอ้โห ใช้ทีมบูท คืออะไร ไม่รู้ มาเถอะ แต่บูทแต่เหมือนจะได้บูทแล้ว ต่อยร่วมหมดอ่ะ ตายแล้ว เสียเวลาไปนู่นเลย ยึด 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 นี่เรามีแผนที่ให้ดูด้วย ยึดเลยครับ จะเอายืนดูเรา หลบ ยึดนี่เรียบร้อย เจออันตีเขาให้ หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอครับ ผมมันดี หลบหนึ่งที โอ้โห เก่ง เก่งเหรอ เก่งเหรอ เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอ เก่งนัก เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอ มีโล่เหรอ มีโล่แล้วไง โอ้โห โดนลุม ไอ้พวกหมาหมู อะไรจะถอนเหรอ จะถอนเหรอ ตุ้ม เรียบร้อยเป็นหนึ่งที โอ้โห มีฮอกเหรอ เฮ้ย โดนยึดธงแล้ว ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตาย โอ้โห นี่มันธงของฉันนะ ไอ้ออนฮัก ออกไป เรียบร้อย ยึดธงคืน เฮ้ย โอ้โห ตัวน้ำแข็งมา จะสู้เหรอ จะสู้เหรอ จะสู้เหรอครับ ร่วง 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 ไม่ชอบหน้ามันมาตั้งนานแล้ว ถึงเวลาจู่โจม เรียบร้อย ออกมาแล้วคุณปู่นี่หนวดขาวมาช่วย เราไปทางไหนต่อ นี่ นี่เดินไปทางนั้น ไปยึดธง ไปยึดธง ยึดธง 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 อ้าว เรียบร้อย ธงเป็นของเราหมดเลย เฮ้ย เรียบร้อย ต่อยมัน ต่อยมันไปไหนแล้ว อะไร อะไร จะถอนโทนเหรอ เฮ้ย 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 ไปจัดการมัน อย่ามันถอนโทนออกมาได้ โจมตีอันติ เรียบร้อย จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ โอ้โห เราที่หนึ่งอะ เมื่อกี้ดีลูฟี่ อ้าว ไม่ใช่ว่ะ เอสบัตรอัดเพิง บัตรอัคคี ได้ที่หนึ่งเป็น MVP ไป เอา เดี๋ยวพี่เกินเฉย เราใช้ได้เลย เรา เล่นเก่งใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ค่อยคุ้มกับที่รอมา 2-3 วันหน่อย <laughs> อ๋อ มาลองหมุนโอ้ยชอบมากเลยหมุนกาชาเนี่ยมาขอสุ่มหน่อย หมุนฟรี11 ครั้งด้วยโอ้ดีเยี่ยม อย่าล็อกอย่าล็อกก็พอ ขออย่างเดียวคืออย่าล็อก อย่ามาล็อกตัวละครให้ก็ดีใจแล้ว มาเลยสาวๆ แต่เรื่องนี้มันไม่มีสาวๆเด่นๆเท่าไหร่เลย โอ้ อันนี้ถือว่าดวงดีป่ะ อันนี้มีคนมาช่วยเปิดตั้ง3คนดวงดีไหม เอาละโอ้ไปแล้วครับลูฟี่ดีดากอน ดึงออกไหมดึงไหมดึงแล้วเรียบร้อย โอ้ยโหอย่างนี้อันนี้ต้องแบบ UR ป่ะ โหโทรศัพท์สั่นเลย อันนี้คือความแรแบบตึงจัง S S R ใช่ไหมอย่างเงี้ย S เหลืออันตราแรโอ้ อันนี้เทพคนนี้ผมรู้จักผมเคยดูอยู่ตอนสู้ ไอ้ท่าหมัดเมาไม้อะ ลูฟี่ชนะได้ไงไม่รู้โคตรโปรอันนี้ไม่รู้จักอ่ะ คือผมไม่ได้ติดตามขนาดนั้นไงอันนี้ไม่รู้จักเลยยิ่งตัวละครปกติอะ แถมผมดูข้ามตอนด้วยเข้าใจปะ แฟรงกี้อันนี้รู้จัก อันนี้ใครเอ่ย โอซันจิโอ้ทีมครบแฮะ อันนี้บักกี้ผมรู้จักอยู่เหมือนเป็นตัวโจ๊กของเรื่องปะ อันนี้ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก อันนี้ใครก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยของดีมาอีกแล้ว ใคร โอ้ ไม่อยากได้ คอโคไดรู้จักอันนี้รู้จักตัวร้าย จิตเทพโจรสลัด ทำไมเราได้แต่ตัวร้ายมาทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่ได้ตัวเท่ๆเลยอ่ะสาวๆก็ได้ ติดใจอยู่นะเนี่ย นี่อ่ะลาไปละ ก็อดเอเนล อ๋อเมื่อกี้ดิลูฟี่เราก็เป็นระดับเดียวกันเนาะ นี่ เอาเขาก็ได้ไว้เนี่ยแหละ คือเราอยากสุ่มอีกอะสุ่มได้อีกปะ นั้นชื่อผู้เล่นกันเถอะเอาได้เลย ชื่อช่องเราเหมือนเดิมครับ <laughs> อ๋อยังไม่มีใครแย่งเนาะ โอ้ตั้งได้ด้วยดีจัง มาลอง battle กันเถอะได้เลย ได้เวลาเอาจริงแล้ว เมื่อกี้ตบบอทง่ายเกินไปหน่อย เล่นกับเพื่อนได้ด้วยโอเคใครอยากเล่นมีเพื่อนเยอะ เนี่ยหาตี้สี่คนมาเล่นได้เลย แต่สำหรับคนไม่มีเพื่อนแบบผมก็เนี่ยแหละ โอ้เนี่ยทำไมเราไม่ได้ตัวนี้ มีบวกก็ได้ไม่เป็นไรอยากได้เหมือนกัน มีโรบินโอ้โห ทำไมมีแต่ตัว <laughs> อยากได้ทั้งนั้น ได้ตัวอะไรมาเล่นก็ไม่รู้เฮ้ยอันนี้คืออะไรฮะ ล่าสมบัติ5ได้ เราเล่นเป็นนี่เราเป็นตัวละครจู่โจมว่ะ นี่ตัวละครจู่โจมลุยลุยพร้อมลุยครับ เราไม่เน้นป้องกันหรอกครับเราจู่โจม คือตายแล้วเราก็เปลี่ยนตัวละครได้ใช่ไหม เลือกได้แค่ทีละสองเลยเหรอน้อยจัง เอาล่ะเราอยู่ทีม ฝั่งสีแดงฝั่งพระอาทิตย์เฮ้ยมารินฟอร์ด โอเชียน เฮ้ยลูฟี่เหรอมือใหม่เหรอมือใหม่เหรอตบร่วมหมดอะ ผมไม่ใช่มือใหม่อะผมแบบเฮ้ยอันดับแรกเราต้องยึดธงก่อนนะ ยึดธง โอเคถ้าเราเพิ่มธงมันจะได้แต้มเพิ่มปะ โอ้ไม่เอาไม่เพิ่มแล้วเสียเวลา เรามันสายบุกอยู่แล้ว อันตีเลย ผู้เอา ทีไม่โดนใคร เราก็ใส่นัวใส่นัวใส่นัว KO ไปหนึ่งคน โซโล่เหรอโซโล่เหรอโซโล่เหรอ ใครอยู่ฝั่งเรามันไม่รู้เราใส่นัวให้หมดพอแล้ว เฮ้ยเรายึดได้แล้วลุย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  ถึงฐานแล้วถึงฐานเขาเลย มาก็มาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับอุ้ยอุ้ยน้ำแข็ง โดดลบวิ่งลบลบลบ อันติ อ๋อไปไหนไปไหนไปไหน เดี๋ยว ไปไหนเราเดินไปไหน เราเดินไปไหนอยู่เนี่ย เอาแล้วเปิดโหมดอันติแล้วครับ เปิดอันติเปิดอันติ ล่วง เออมาดิอ้าวเรายึดหมดแล้ว เออมา โอ้กระตุกกระตุกกระตุก มาเฮ้ยมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ เออต่อยหมดต่อยหมด ต่อยหมดไม่สนหน้าใครโอ้ยกูจอบ เอ้ย ใครได้ MVP ผมปะ ไม่ได้อะเราเล่นออกไปไหนกดไลค์กดไลค์ให้ทุกคนเลย อ้าว กดไลค์ให้คนเดียวเองเหรอ อุตส่าห์เป็นคนดีซะหน่อย จะสอนอะไรเอ่ย โอ้ของเฉยๆมาก อยากได้เพชรมากกว่าอยากได้มาสุ่ม นี่ไม่มีสุ่มให้แล้วเหรอ เฮ้ยมันรีแล้วโอ้โหเราเป็นคนตึงระดับประเทศแล้วได้โอ้โห เพชรได้5 เม็ดอยากรู้สุ่มทีละเท่าไหร่ ถ้าใช้ทีละพันนี่คนร้องไห้นะ หาได้ทีละ5สุ่มทีละพัน แจกทีละ5ด้วย น้อยมากเลยเนี่ยมันสุ่มทีละเท่าไหร่กันแน่เนี่ย ผมว่าทีละ100แน่เลย ดูดิ ให้อย่างน้อย แจกน้อยจังเลย ไม่มีแจกสำหรับผู้เล่นใหม่หน่อยหรอ ผู้เล่นใหม่ก็มีหัวใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวผู้เล่นใหม่ก็อยากสุ่มอ่ะแพ็ค35 บาท แหมขายเลยนะ อีเวนต์มีอะไรบ้าง เอานี่ไงโอ้สาธิตการเล่นแล้วรับของรับเลยรับเลย ขอเยอะๆนะขอเยอะๆนี่คืออะไร โอ้รับเพชรวันเกิดก็ได้เหรอ เดี๋ยวเราค่อยรับทีเดียวดีกว่า รับของ ปิดไป เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ มันเกิดไคโด ออฟคิตันสี่ดาวคืออะไรอ่ะ มันไม่เห็นได้ตัวละครใช่ไหม เนี่ยถ้าใครเป็นคนที่ชอบดูวันพีซนี่น่าจะชอบมากเลยเนาะ มีโมเดลขายด้วย เริ่มต่อกันแรก เดี๋ยวทีหลัง โอเค เอาล่ะ ต้องเชื่อมไว้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวไอเดียหาย นี่คืออะไร กดหมดไหนมีอะไรเฮ้ยแจกฟรี ชัดแจ๋วมากคำว่าแจกฟรีเนี่ย ขอบคุณครับ เย้ แจกมาให้1เม็ดจะดีจัง แล้วมันขึ้นอะไรแจ้งเตือนอะไร อ๋อเป็นแพ็คให้ซื้อเนาะ โปรโมชั่นตา อันนี้ก็เป็น ตัวการันตี4ดาวมีไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบ ใช้เงินซื้อแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบซื้อเงินใช้เงินซื้อมากกว่า เรามารับก่อนจดหมายดีกว่า ว่าเราได้อะไรกันบ้าง เพชรมี77อันเราสุ่มอะไรได้มั่งไหม แพ็กเกจมือใหม่ไงได้เพชรเจอแน่นอนผมสัมผัสได้ รับเลยครับ อ๋อเราง่ายมากเลยนะ <laughs> เมื่อไรจะได้เพชร เพชรเรา77เราสุ่มกาชา กาชา กาชา มันก็ต้องสุ่มกาชาอยู่แล้วครับ ใช้เท่าไหร่อยากรู้อะถ้าใช้100คือไม่มีปัญญาสุ่ม ไม่ต้องถึง100ได้ไหม ใจดีกันหน่อยนะ คนกันเอง แต่โหลดนานมากเลย อุ้ย อุ้ย มีสุ่มฟรีด้วย โอ้ มีแต่สาวๆเลยเหรอ เฮ้ย สาวๆเมื่อกี้ เอาตัวนี้ สุ่มเลย เพโรน่า มาแล้วครับ เกมมันจะดีเหมือนกันนะเนี่ย ให้สุ่มฟรีด้วย เฮ้ย เอาแล้วได้สาวแน่ เมื่อกี้เห็นป่ะครับ โรบินมา โอ้โห สีทองด้วย แล้วธงทองไง สาวมาแน่ สาวมาแน่ วิ่งเลย มีเพื่อนมาด้วย3คน อะไรนี่ไง อะไรอ่ะ 14 GR คืออะไร ของดีป่ะ เหมือน UR เปล่า อันนี้ใครเอ่ย ไม่รู้จัก นี่ใครเอ่ย ไม่รู้จัก มาใคร ไม่รู้จัก อุ้ย อุ้ย เอาแล้ว เราได้ UR แล้วครับทุกคน ตัวอะไร ตัว ใครวะ ไม่รู้จักเว้ย เราได้แต่ตัวที่เราไม่รู้จักอะ ไม่รู้จัก แต่โอ้โห ตัวมันอ่อนไป โอ้จบเลย ได้อะไรมาก็ไม่รู้ มีให้สุ่มเพิ่มอีกไหม โห ตัวต่อไปเป็นตัวสเต็ป ที่จริงตัวสเต็ปนี่น่าจะดีเนาะ อันนี้ไม่มีตั๋วสุ่ม มีเพชร77ครับ เล่นอันไหนมัน โอ้ อันนี้แหละ แต่ไม่อยากได้ไคโดไง อันนี้ก็ไม่มี กาชาปกติ อัตรา เพิ่มอีก 7% เลย อุ้ย โอ้โห skill โคตรเท่ นิโคโรบิน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามีตัวไหนแบบ ว่าตัวไหนน่าสนใจมั่ง อันนี้ก็ชาสเต็ปเนาะ อย่างนี้คือมันเป็นตัวเซตที่ผมไม่ได้อยากได้ แต่ถ้าต่อเนื่อง5ครั้ง หมุนฟรีทุกวัน7อ๋อ งั้นเราไปสุ่มอันนี้แหละ ได้น่าจะครั้งเดียว จะเป็นนิโคโรบินเนาะของเรา อยู่ไหนอะ กระชับปกติ ลุยเลย มันถึงเวลาแล้วที่เราจะ แบบอิ่มอร่อย แล้วก็จะไม่เกลือ โอ้มา ซันจิมา ซันจิชอบสาว เพราะฉะนั้น มีสาวๆอยู่แน่นอนครับทุกคน ผมมั่นใจว่ารอบนี้ของจริง มีสาวไง ถ้าไม่มีสาวซันจิจะมาได้ไงถูกปะ27 27 GR อันนี้คือ UR แบบดีแน่นอน แน่ๆเลย พอมา24มันไม่ดีไง อันนี้27ดีแน่นอน คนนี้ใครอ่ะ โอ้อุซป อ๋อเปลี่ยนชุดต้องจำไม่ได้เลย อันนี้ไม่รู้จักแน่นอน ไหนแดใคร นี่ชอปเปอร์ นี่ใครอะ อะไรอะ โดเรมอนเหรอ มาแล้ว เหมือนเราจะได้แต่แทงเนาะ โอ้โห ตัวผู้ชายแน่เลยอย่างงี้ ไม่ไปคิดสาวเดินมา วินสโมจัส โอ้โห ไม่เอาเองดิ เอาสาวอะ ไม่อยากได้ แต่สาวอุ้ยสาวเดินผ่านมาจริงด้วย แม่ทำไมได้ตัวนั้นด้วย นิโคโรบินผมอยู่ไหนอะ เกมนี้ยูอาร์แตกง่ายมาก โซโลโนโรโอนาวา แต่หลุดเรทมาก ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ เหมือนซันจิเลย เฮ้ย ยูอาร์ตัวเดียวเองเหรอ จะร้ายเกินไปหรือเปล่า เพชรผมก็มีแค่นี้เองนะ หมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลย มีเพชรให้อีกไหมอยากสูบอีกรอบหนึ่งอะ นี่นะอันนี้มันลดราคาสนับสนุนมือใหม่อะ จบเลยที่ได้ของ เศร้า หน่อยนึงนะเนี่ย ได้เพชรน้อยไปไหน ที่จริงน่าจะให้สักหน่อยอ่ะอยากสุ่ม นั้นเราก็สุ่มเลยวะ ไม่ถึง50ไม่เป็นไร เนี่ยกระชับปกติไงสุ่มไปทีละ5คนมันดวงดีอ่ะ เดี๋ยวก็ได้เองแหละ ทีละ5ไป ข้ามไปเลย ได้อะไรครับ นิโคโรบิน ได้นิโคโรบินจริง นิโคโรบินตัวเป็นๆหัวใจยังเธออยู่อาไง โอ้ตัวกระจอก เป็นอะไรอีกตุ้ม น่าจะได้อีกสัก3ที เพราะเพชรเราหมดแล้วไงล่ะ โอ้ ตี 2แล้วด้วย เราก็ยังมีความพยายามที่จะ ได้ UR นิโคโรบินต่อไป เป็นไงรอบนี้ โอ้รอบนี้ได้แน่นิโคโรบิน โอ้โห คนมาช่วยหา 2-3 คน ได้ใครมาเนี่ย ใครก็ไม่รู้ด้วยครั้งสุดท้ายแล้ว ลาก่อน โลกที่แสนโหดร้าย มาแล้ว มีคนมาช่วยหา อันนี้ต้องดีแน่โอ้โห โอ้โห ดีขนาดนี้ ผมเปิดเองเลย ผมดึงเองเลยว่ะ ไม่มีสแคปอะไรนะ หามา โอ้โห 14 GI แล้ว อันนี้คือ UR แน่นอน UR แน่นอนครับ โอ้ เกมแม่นหลอก โอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆ เกมเกลือ ได้อะไรมาก็ไม่รู้ UR แตกง่ายมาก แต่ก็แลกมากับอะไรก็ไม่รู้ ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตั้งทีมไงลืมแล้วอ่ะ เนี่ยตัวคอนนะ นี่นิโคโรบิน เพิ่มเลเวลเลย เฮ้ยประเด็นคืออยากจัด ทีมยังไงวะ ว่า จัดทีมไม่เป็น พูดขนาดเลย เล่นมาตั้งนานจัดทีมไม่เป็นหนักเกินไปปะเนี่ย กูขอจัดทีมก่อนไม่ได้หรอขอร้องล่ะ จัด นี่นะ จัดทีมสู้ยังไงอะขอร้องบอกทีเถอะ แล้วก็สู้ยังไงยังไม่รู้เลยด้วย แพทเทิร์นอะ หมดแม่งเลย เฮ้ยไม่สอนจัดทีมเลยหรอ ทดสอบไปแล้วแน่นอนจำไม่ได้ไง โอเค เจอกันใหม่หน้าแล้วกันมันจัดทีมไม่เป็นนะถ้าผมจัดได้ใช่ปะ ผมจะนี่เอาโรบินมาใช้ หนึ่งตัวแล้วแล้วก็ คนเป็นโรบินเดี๋ยวเฮ้ย เขาได้เชงคูดมาเลยเหรอ นะดวงเราก็โหดกันนะ ได้เชงคูดอ๋อเชงคูดมีแขนก็เลยกระจอก พอแขนขาดแล้วก็เก่ง อะไรครับนั่น เนี่ยวิเนี่ยตัวนี้เรา มีตัวโดดของแย่งด้วยตัวไปไหนแล้ววะ นี่ไง เท่ มีรูปขึ้นด้วยเสียดายจัง โอเคไว้แค่นี้แล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ด้วยเป็นว่าตัว SR มันเท่กว่าจริงจัง กรอบโปรไฟล์ใหญ่มากโดยเฉพาะตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเนาะ